โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ภายใต้โครงการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง รวบรวมองค์ความรู้เรื่องศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบมวยไทย สอง เพื่อประยุกต์การต่อสู้ป้องกันตัวมวยไทยสู่การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สาม เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่สามารถยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ ดำเนินการโดย หนึ่ง เก็บข้อมูลทุติยภูมิจากเอกสารอินเทอร์เน็ต สอง ข้อมูลปฐมภูมิเก็บโดยคณะผู้ดำเนินโครงการสัมภาษณ์ครูมวย เจ้าของค่ายมวย นักมวย นักวิชาการด้านกีฬามวยไทยของจังหวัดบุรีรัมย์ สอง นักศึกษาช่วยเก็บข้อมูลในชุมชนของนักศึกษา สรุปผลการดำเนินโครงการพบว่า ข้อมูลมวยไทยภาพรวมด้านเอกสารพบว่าเอกสารเรื่องมวยไทยมีผู้เขียนไว้จำนวนไม่มากนัก จะกล่าวถึงความเป็นมาของมวยไทยสมัยต่างๆ คุณค่าแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยต่างๆ ส่วนการสืบค้นจากสื่ออินเทอร์เน็ตมีปรากฏรายละเอียดทั่วไปตามเว็บไซต์ของวัฒนธรรมจังหวัด และเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัด แต่เป็นการกล่าวถึงมวยไทยภาพรวม ด้านประวัติความเป็นมาของมวยไทยพบว่า มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมการต่อสู้ป้องกันตัว ที่สืบทอดกันมานาน มีมาตั้งแต่ก่อนกรุงสุโขทัย คือสมัยอาณาจักรน่านเจ้า นักรบที่เป็นทหารต้องได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มวยไทย ควบคู่กับการใช้อาวุธโบราณ เช่น ดาบ พลอง ทวน ง้าว เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่เข้าต่อสู้แบบประชิดตัว นักสู้สามารถใช้หมัด เท้า เข่า ศอก ศีรษะ ในการต่อสู้ป้องกันตัว หรือจู่โจมคู่ต่อสู้ได้ ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวมวยไทยได้รับการถ่ายทอดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน แต่เดิมศิลปะมวยไทยที่มีชั้นเชิงสูง มักจะฝึกฝนกันในบรรดาเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ หรือเฉพาะพระมหากษัตริย์และขุนนางฝ่ายทหารเท่านั้น ต่อมาได้แพร่หลายไปถึงสามัญชน ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชามวยไทยจากอาจารย์ ซึ่งเดิมเป็นขุนพลหรือยอดนักรบมาแล้ว ความรู้และวิทยาการจึงได้แพร่หลายและคงอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ การไหว้ครู ในอดีตก่อนการชกมวยนั้นต้องมีการไหว้ครูก่อน เพราะการไหว้ครูเป็นการแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ที่สั่งสอนมา และอีกอย่างหนึ่ง การไหว้ครูเป็นการเคารพต่อประธานในพิธี หรือเป็นการถวายบังคมต่อพระมหากษัตริย์ เพราะในอดีตของไทยมีการชกมวยต่อหน้าพระที่นั่งของกษัตริย์ด้วย การไหว้ครูยังเป็นการอบอุ่นร่างกายให้มีความตื่นตัวพร้อมในการต่อสู้ ท่าหลักของการต่อสู้ของมวยไทย มวยไทยนั้นมีหลักพื้นฐานอันเดียวกันคือ การใช้หมัด เท้า เข่า ศอก และศีรษะ รุก รับ จู่โจม ป้องกัน ซึ่งพื้นฐานเหล่านี้ก่อให้เกิดกระบวนท่าทางต่างๆมากมาย การใช้อวัยวะต่างๆเป็นอาวุธ ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างชำนาญ เมื่อมีความชำนาญแล้ว ก็สามารถพลิกแพลงเป็นการต่อสู้ที่มีทั้งรุกและรับที่มีประสิทธิภาพ ครูมวยไทยจึงได้คิดค้นท่าการต่อสู้ของมวยไทยขึ้นมา เป็นชื่อท่าต่างๆที่เรียกกันว่ากลมวย เชิงมวย แม่ไม้มวยไทย ลูกไม้มวยไทย หรือบางแห่งเรียกไม้ครู ไม้เกล็ด แม่ไม้ ลูกไม้มวยไทย จะมีอย่างละ สิบห้า กระบวนท่า ครูมวยได้ตั้งชื่อให้มีลักษณะคล้องจองกัน แม่ไม้มวยไทยเป็นสิ่งที่สำคัญ ครูมวยต้องเน้นให้ลูกศิษย์ฝึกให้ชำนาญ และค่อยแตกออกเป็นลูกไม้ได้อีกมากมาย ส่วนความสามารถในการฝึกฝนและนำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนั้น อยู่ที่การฝึกฝน ความสามารถของครูมวยและลูกศิษย์คนนั้นๆ ส่วนด้านการประยุกต์มวยไทยสู่การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรือการแสดงแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง คีตะมวยไทย สอง นาฏยะมวยไทย คีตะมวยไทยเป็นการแสดงเพื่ออนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ผ่านการแสดงที่ผสมผสานดนตรีไทย โดยนำเอาท่ามวยไทยที่สำคัญมาประกอบการแสดง มีท่าไหว้ครู การเคลื่อนไหวที่มีการใช้หมัด เท้า เข่า ศอก ที่เป็นแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยมาผสมผสานกับเสียงดนตรีไทย ปัจจุบันมีการส่งเสริมจัดประกวดคีตะมวยไทยในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาระดับชาติเป็นประจำทุกปี โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนนาฏยะมวยไทยที่เป็นการแสดงที่ใช้ท่วงท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆประกอบเพลง แสง สีเสียง เน้นการทำงานเป็นทีม อาศัยความสามารถของภาครัฐและเอกชน โรงเรียน ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เป็นการอนุรักษ์มวยไทย ผ่านการแข่งขันที่เรียกว่า นาฏมวยไทย มีการสนับสนุนการแข่งขันโดยบริษัทที่รู้จักกันในนามของไทยไฟท์ แต่จำนวนทีมที่เข้าแข่งขันยังมีจำนวนน้อย อาจเป็นเพราะมีข้อจำกัดหลายด้าน เช่น ผู้สอน งบประมาณ เวลา เป็นต้น ด้านการส่งเสริมเผยแพร่การประยุกต์ศิลปะมวยไทย ปัจจุบันมีสถาบันการศึกษาบางแห่งที่มีการเผยแพร่ในเรื่องของมวยไทย แต่อยู่ที่สาขาวิชา วิชาเลือกของสถานศึกษานั้นๆ ส่วนการเผยแพร่มวยไทยพบว่า ค่ายมวยหลายค่ายมีความพร้อมในการเผยแพร่มวยไทยให้กับบุคคลต่างๆ รวมถึงการเดินทางไปเผยแพร่อย่างต่างประเทศด้วย ปัจจุบันศิลปะการป้องกันตัวแบบมวยไทยได้เผยแพร่ทั่วโลก นับเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่คนไทยควรภาคภูมิใจและส่งเสริมเผยแพร่ต่อไป